สวัสดีจ้า พอดีวันนี้ไปช้อปปิ้งมา ก็เลยเห็น ว้าว เชอร์รี่จ้า ลูกเบ้อเร่อเลย ที่นี่ 4 เหรียญ 4 เหรียญ 50 ก็น่าจะประมาณ 100 กว่าบาท แบบ อื้อหือ เป็นโลเลยอะค่ะ น่าจะโล โลครึ่ง น่าจะ แล้วสำคัญคือ ลูกใหญ่มากนะคะ ใหญ่ขนาดไหน ดูดูดู นี่ลูกหนึ่งเท่านี้เลย <laughs> ลูกใหญ่มาก คือกินสองลูกจุกเลยค่ะเนี่ย สามลูก สี่ลูกก็ อื้อหือ เยี่ยม ลูกใหญ่มาก คือใหญ่ขนาดไหนเนี่ยค่ะ สองลูกเต็มมือ <laughs> เต็ม นี่ค่ะ ใหญ่มาก ดูดูดู ให้เปรียบเทียบหาลูกเล็กสุดกันนะ ลูกเล็กสุด อันนี้ลูกเล็กสุด คิดดูว่าลูกเล็กสุดอย่างเงี้ย ต่างกันมาก แล้วสำคัญคือสดอร่อยด้วยค่ะ อร่อยหวานฉ่ำ ลูกเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย ดู วันก่อนนะเห็นแบบมีแบบเป็นรูปหัวใจนะ แบบว้าว ลูกเบ้อเร่อจ้ะ นี่ค่ะ สดมาก น่าอร่อยไหมคะเพื่อนๆ อยู่แคลิฟอร์เนียโชคดี ผลไม้เยอะ มีอะไรให้ทานเยอะ ทุกตระกูลเบอร์รี่นี่ใช่หมดเลยนะคะ นี่ อันนี้ก็นี่ขนาดลูกกลางนะ นี่ค่ะ นี่ลูกเล็ก นี่จ้ะ เห็นไหม ไซส์ต่างกัน ใช่ แต่ดูแบบว่าความแบบลูกมันใหญ่มาก เต็มไม้เต็มมือเลยค่ะ ลูกแน่นเลย อย่างนี้ ว้าว ไม่เห็นลูกนี้ ลูกนี้ยิ่งใหญ่ เดี๋ยวนะ ให้เทียบลูกเล็กสุดของในกล่อง อันนี้มั้ง <laughs> ต่างกันมากเลย ดูค่ะ ดูค่ะเพื่อนๆ เยอะมาก ดูดูดู อย่างเงี้ย ดูสิ ต่างกันเชียว ว้าว อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวกัน นี่ถ้าได้ไปเด็ดที่สวนนะยิ่งดี อยากให้เพื่อนๆชมกันจ้าว่าน่ากินมาก ส้มแกะ ไม่ใช่ส้มสิ เป็นสตรอเบอรี่ เดี๋ยวบลูเบอรี่ ช่วงนี้ตระกูลเบอร์รี่ออกเยอะมากนะคะ ไม่แพง นี่ถ้าที่ไทยตอนนี้ก็จะประมาณ 200-300 ไหม แต่ที่นี่ประมาณ 150 160 ถือว่าถูก เพราะว่าอากาศดี ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เขาชอบอากาศเย็นนะคะ เนี่ยเย็นชอบมาก โอเคนะคะ บ๊ายบาย